วันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดี๋ยววันนี้เราจะไปอัปเดต การ ก่อสร้างรั้วกำแพงหน้าวัด ก็คือตอนนี้ช่างกำลังก่ออิฐ <coughs> ช่างมาทำได้วันเป็นวันที่สามแล้วที่เข้ามาก่ออิฐ เพราะก่อนหน้านี้ช่างได้ทำ ก่อนหน้านี้ได้ได้เทฐานเทคานรั้วแล้วก็ เทเสาไว้ ตอนนี้ก็เข้ามา ก่ออิฐ แล้วก็ แบ่งงานกัน ช่างมาทำนี่จะมีสามสี่คน ก็ ตอนนี้ การก่ออิฐ ตอนนี้เหลืออีกสามช่อง ประมาณสามช่องกว่ากับตัวนี้ ก็คือมันจะก่อสองชั้น ก่อชั้น ก่อชั้นแรกก็คือเนี่ยสี่แถว สี่แถวข้างล่างนี้ก็คือว่าเราจะต้องเทคานก่อนแล้วค่อยก่อเตก่อเพิ่มอีก ทั้งหมดมันก็จะสูงเท่ากับเสาที่เราหล่อไว้ก็คือประมาณสองเมตร ตอนนี้ช่างที่ เขาแบ่งงานกัน ส่วนที่ ก่อ ไปเรื่อยๆก็ กำลังจะสุดตรงนี้ เขาก็ก่อมา ช่างบางส่วนเขาก็เทคานตามมา ก็คือจะมีคานเป็นเอ็นทับ หลัง เพื่อที่จะก่อชั้นที่สองขึ้นไปอีกสี่แถว ในส่วนช่าง อีกส่วนหนึ่งก็ก่อชั้นที่สองไล่มา เหมือนกัน อันนี้ก็คือ งาน ความคืบหน้า ในการ ทำรั้วกำแพง ด้านหน้าวัด อันนี้เป็นด้านทิศตะวันออกของ ของศาลาเล็กศาลาหลังนี้ ตอนนี้เราก็ แถวนี้ก็ปลูกต้นยางนาต้นไม้ ทั่วไปต้นเล็กต้นใหญ่สลับกันไป อันนี้เป็นต้นตะเคียนเล็กก็ปลูกไป ต้นพิกุล ต้นพยุงประดู่ยางนา ทุกไม้แหละเราก็ปลูกไป เดี๋ยวให้ดูงาน อันนี้คือช่างได้ก่อ อย่างที่บอกว่าก่อชั้นแรก เมื่อช่างทำการก่อชั้นนี้ ก็จะมีช่างอีก อ่าก็จะทำการ วาง N นี่ก็คือ N ก็คือหน้าที่ก็เป็นคาน คานอีกชั้นหนึ่ง นี่นะ เดี๋ยวช่างก็จะมาเข้าแบบแล้วก็เท อ่า พอ พอพอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บ ช่างก็จะมาเข้าแบบ แบบนี้ แล้วก็เทปูน เทปูนก็คือเป็นคานเล็ก ทับ ชั้นนี้ นี่ก็คือปูน พอเทปูนเสร็จ เมื่อมันหมาดหรือมันแห้ง ช่างก็จะทำการ ช่างก็จะทำการแกะแบบ ช่างก็จะทำการแกะแบบ
คุณพ่อ
แกะแบบออกแบบนี้เมื่อแกะแบบออกมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี ช่างก็จะ ก่อตามมาอีกซึ่งเป็นชั้นที่สองแบบนี้ อันนี้คือ ก่อเป็นชั้นที่สอง มันจะก่อสอง สองครั้งแบบนี้ แบบนี้ อันนี้เขาเรียกคานเอ็น เราจะไม่ก่อจนสุดทีเดียว พอทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวช่างก็จะทำการเข้าแบบข้างบน เข้าแบบข้างบนเพื่อที่จะเป็น คานบน ซึ่งเมื่อเข้าแบบข้างบนเสร็จ เรียบร้อยนะมันจะเป็นเหมือนตัวนี้ ถ้าเสร็จเรียบร้อยนะมันก็จะเป็นเหมือนตัวนี้ แต่อันนี้เราทำทำเอ่อไม่สูงเพราะว่าตรงนี้เราจะทำ จะต้องมีระแนง เป็นช่องเอ่อ กรง เป็นระแนงสแตนเลสเป็นเป็นราวสแตนเลส แต่ฝั่งนี้จนสุดเนี่ย ก่อจนสุดเลยสองเมตร ทึบเลย ที่ก่อทึบเพราะว่า เราต้องการตรงนี้เป็น ที่เดินจงกรมภาวนามีป่า ก็คือเป็นส่วนตัว อาจจะมีกุฏิ แล้วก็มีทางเดินจงกรมมี ตอนตอนกลางวันเนี่ย มันก็เป็นส่วนตัวชาวบ้านไปไร่ไปนาอะไรมันก็คนละส่วนกัน คือเราทำเรา เรามองถึง การปฏิบัติธรรมของพระด้วยเราไม่ได้ทำเพื่อสวยงามอย่างเดียว เราต้องมองถึงประโยชน์ว่าทำแล้ว คือวัดเนี่ยมันจะต้องเป็นที่ปฏิบัติธรรมมันไม่ได้เป็นที่ท่องเที่ยวสวยงาม ดังนั้นเราก็เลยต้องทำกำแพงตรงนี้ให้มันสูงเพื่อที่เผื่อว่าตรงนี้มันเป็นทางจงกรมเนี่ย เดินภาวนาเมื่อต้นไม้มันโตขึ้นเต็มที่เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นกำแพง มันจะสูงประมาณนี้ก็คือสองเมตร ประมาณโดยประมาณนิดๆ พอดีกับบังสายตาคน เดี๋ยวช่างก็จะ ก่อตามไปเรื่อยๆแบบนี้ฝั่งข้างนู้นเขาก็จะเทแบบ N ก็คือตัวนี้ มันจะเป็นคานรับ พวกนี้อีกทีหนึ่ง ทางนู้นที่ตอนแรกมาก็เขาก็จะก่อไอ้ตัว สี่แถวล่างไปจนสุด อันนี้คือความคืบหน้า พอทำตรงนี้เสร็จเขาก็จะเข้าคานบนแล้วก็ทำคานบน แล้วก็จับเหลี่ยมเสาเหลี่ยม คานบนคานล่างแล้วก็ฉาบ ก็เป็นอันเสร็จ เพราะว่างานฉาบ ก็เหลือแค่ทาสีนั่นก็คือเดี๋ยว เราก็ค่อยว่ากัน นี่ช่างก็ ก่อขึ้นไปเรื่อยๆตาม ตามแบบ ในส่วนอิฐตอนนี้ก็ยังขาดอยู่ประมาณหกร้อยกว่าถึงเจ็ดร้อยก้อนประมาณโดยประมาณ ก็ นี่คือ อ่านี่คืออัปเดตให้ ให้ได้เห็นกันแล้วก็ ขออนุโมทนา กับทุกๆคน ที่ร่วมสมทบมาในตอนที่เราทำพระป่าสร้างตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะก็ ก็ก็ใกล้เคียง ไม่ไม่เสร็จก็ใกล้เคียง เพราะว่าเราก็ต้อง จะทำซื้อของหมดก็ไม่ได้เพราะว่า มันส่วนหนึ่งเราก็ต้องให้ค่า ค่าช่างไปด้วยไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็ ไม่พอก็ใกล้เคียง นี่ก็ฝากแชร์แล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนเดี๋ยวอาจารย์จะ วันนี้จะ เอารวมลง ลง YouTube ให้ ส่วนด้านหน้านี้มันเสร็จแล้วเหลือแค่งานสแตนเลสเหลือแค่งานประตู ก็อันนี้ก็คงรอ รอ อ่ามีพร้อมหรือมีเจ้าภาพ หรือมีปัจจัยแล้วก็ค่อยว่ากัน ด้านนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะด้านนี้มันไม่มีโครงสแตนเลสอะไรมันก็แค่ฉาบ ฉาบเสร็จแล้วก็ทาสีก็เป็นอันเสร็จ แต่อันนี้ฉาบเสร็จทาสีแต่มันยังเหลือ อ่าตัว ระแนงราวสแตนเลสแล้วก็ประตู ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ก็มาทำตรงนี้ ให้สุดไปนู่น
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.